ลุงบอกว่า ไอ้คนอื่นเล่นต่อมาสั่นลุงมา
บรรยากาศยามเที่ยงนะฮะช่วงระหว่างพักนะฮะ
ที่อาบน้ำที่อาบน้ำ
พักเที่ยงนะคะ
ลุงพลเล่นน้ำนะครับ
เดี๋ยวพาไปอยู่นะ
ไปบ้านนอกมาโตด
<laughs>
พี่เน่งรอเก็บภาพให้บ้านนอกก่อน
ลุงพอแล้วว่าเสือยังไม่ได้ถึง 8 นาทีเลย
ไปบ้านนอก ให้บ้านนอกต่อด้วยเสือ อาบน้ำก่อนกินข้าว
อาบน้ำก่อนกินข้าว
อาบน้ำก่อนกินข้าวนะ
โอ้ยคนว่าอาบน้ำก่อนกินข้าวคนว่า
โน่เก็บภาพให้บ้านนอกนะ
คนหัวเราะแซวอยู่อาบน้ำก่อนกินข้าว
<laughs>
ขอบคุณหลาย บอกขอบคุณลาให้โดนให้โดนอาบน้ำเขาจะมากินข้าวได้
ให้โดนให้
นี่นะฮะสระน้ำนะฮะ
อยู่ลุงนางอยู่ผีก็พี่น้อง
ของ ที่นาลุงเสือภาษาตรงนี้นะครับ
โดนห้ามไว้กินข้าวมาสั่ง
สระใหญ่มากนะครับ สามารถเก็บกักน้ำนะไว้
จะได้โดดซะเนาะ
ไปโดดลงไปเลย
ใช้ได้ทั้งปีเลยนะเนี่ยนะฮะ
เอาถอดแว่นตาออกคนเนาะ
นะครับ
ไทยบ้านนอกนะฮะ
ว่าอาบน้ำมาสั่น
ขอบคุณนะคะ 232ไลค์นะคะ
โดน ลุงพลนะฮะ
ใจแล้วสันเนาะ
ใกล้จะได้1,000 แล้วค่ะใกล้จะได้1,000แล้วนะคะ
บอกว่าต้องโดดนะครับ ป้ายายเดินไป
เดินไปข้างนอกที่นึง
โอ้ตัวตัด
เออ
เฮ็ดให้ลูกเสือแล้วโอ้แท้
ว้า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อขอคอย
ถูถู
โอ้
แล้วให้ไปนอกเทื่อนึงมาส่ง
ปีหน้านี่แห่งที่สูงกว่านี้แห่งได้การเอาหนึ่งสอง
โอ้ได้การ
อ้าว1 2 3
มันหักเด้อพี่โยมดูดู
เอาหนึ่งสอง
เป็นที่ลุงมาล่ะ
หนึ่งสอง
เลือกไปไหนนี่
โดดเลยโดดเลย
โอ้ย
โดดเลยโดดเลย
อ้าว
เลยเลยเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เลยเอาไม้แย่ก้นนะนุ
โอ้ผักบ้านยังบ้าน เฮ็ดมันทุกภาคส่วนเลยพี่น้องเอ้ย
สิบ่ยามบ่เนาะบ่เท่านี้เนาะ
ถึงพื้นไหมขา
ลุงบอกว่าหัวเราะถูกใจ
ไม่ถึงถ้าเราไม่นั่นน่ะ ถ้าไม่เหลา
ลุงหัวเราะถูกใจ
น้อย โอ้มีอย่างปักบัด
ไม่แม่น้ำเพียงพอแล้วเหรอ
โอ้คุ้งเลยพี่น้องเอ้ย หอมขนาดตั้งใจนี่
ความขนาด
เอาอีกบ่
ไปอีกรอบนึง
เอาอีกสัก 2 บาท
ว่าละตัวสิยาม
เฮ้ย
ยัง2 บาทว่าซั่น
พักอยู่พักอยู่
โอ้ยใครถือใครเด้อ เดี๋ยวถือใครเด้อล่ะ
โอ้เมียนแท้เนาะข่อยบ่ได้ดำนานะเพื่อนนะฮะเนาะ
กระโดดหลายไปถือใครให้ตั้งไหนน่ะกระโดดมาเบิ้งตะกอง
หมออยู่ไสหมอ
อีก
ตัดยอดบ่ออกนี่ขึ้นสูงเก่าบ่
49 ท่านนะคะจะได้ 1,000ไลค์แล้วค่ะ
ครับ
สร้างว่าเถอะ
โอ้
เอาเร็ว
ปลาแต่ตื่นมาแล้วเนาะปลาก็ได้
ประกอบสวบไข่เด้อ ประกอบน้องเนี่ยมากินไข่เด้อ
อะไรนะลุงก่อนค่ะ
เออ
เอาเขย่าอีก
เอาพี่น้องเอ้ย
ไป
ไม่ได้โดดแบบนี้มาก็ถึงแล้วล่ะ
จวด
ไอ้พ่อมัน
จวด
บอยควรจำเบ้าเลยพี่น้อง พุ่งยินมับเลย
จำเป้าเลย
จำรีบ
พูดสาหน่วยผมยังเลิก
เออตัวนั้นคักกูนะฮะในการเลย
โอ้ใกล้จะถึง 1,000 ไลค์แล้วค่ะพี่
ต้นเทพาเลย
นะ
น้องเหลืออยู่ 30
ต้นเทพาใหญ่เลยปีห้อยเลย
ขึ้นปลายมาเลยพุ่น
กว่า
เดี๋ยวมือแรงก่อนมือแรงก่อน
เหลือ
สร้างว่าขึ้นต้น
38แล้วพี่น้องช่วย
สานั้นคือสุดยอดนะครับ
ได้กินข้าวเที่ยงยังครับบ้านนี่
ช่วยกัน เล็กๆเนาะ
อืม
เฮ็ดใหม่คันใด
เทพางาม
สงสารคนแก่ว่าพี่น้อง
ลง จัก บอกเขาตัดใหม่ที่สร้าง
กินกระโดดที่แรก
สงสารคนเฒ่าว่า
คันใด ที่เล็ก สั้นลงหวะ
โอ้ยก็เย็นดีพี่น้องเอ้ยเนื่องจากอากาศร้อน
อืม
มันร้อนไปทุกภาคส่วนพี่น้องเอ้ย
เหลือ 30ท่านนะคะเหลือ 30
มันต้องแบบนี้แล้วเนาะ
บัดพอลงไปแล้วเย็นทุกภาคส่วนเลยบัดนี้ว้าย
ท่านจะถึง 1,000ไลค์แล้วค่ะ
หายห่วงเลยพี่น้องเอ้ย ก็ น้อยนักนะครับเฮาสิได้มีโอกาสได้อาบน้ำแบบนี้นะ
แมน
มันจะเป็นน้ำแร่นะน้ำหยังกับโบจักหรอกออกสีขุ่นๆพี่น้องเอ้ย
แค่นั่งอย่างก็จักนั่ง
หอมหอม พอลงไปข้างล่างนี่ขี้ตมอยู่
ไอ้กี้มันเลิกเลยมัน้คือตัวมันเจือยลงหลายมันหลด
โอ
ไหลลงเนาะ
แม่น มันสองโอ้สองสามหมื่นมา
ใกล้จะถึง 1,000ไลค์แล้วค่ะ
มันหลายปีแล้วมันก็เลย
เย่เย่เย่ใกล้จะถึง1,000 ไลค์แล้ว
ตมมันอันนี้ลงอันนี้ลง มันได้ตื่นแล้วมาตอนนี้
เอ้ยใกล้จะถึง
ได้